เน้นประหยัดไปกับที่ทำงานต้องคันนี้เลย สวัสดีครับผมต้องนะครับวันนี้ผมอยู่กับ City นะฮะรถที่ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับเหมาะกับการใช้งานไปกับที่ทำงานส่งลูกส่งหลานเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าคันนี้สวยขนาดไหนก่อนอื่นเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับดูจากด้านหน้านะฮะคันนี้เป็นโฉมปี สิบเจ็ด นะครับ City หนึ่งจุดห้า วี ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ สวยๆเลยคันนี้ราคาเพียง สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะฮะ รถเดิมๆจากโรงงานนะฮะไม่มีชนไม่มีจมน้ำไม่มีไฟไหม้ไม่มีตัดต่อนะครับ ไฟหน้านะฮะมีไฟ Daytime Running Light ให้ อ่าถูกออกแบบให้ดูโฉบเฉี่ยว นะครับ นี่ดูกันชัดๆเลย หน้าเดิมๆนะครับสีไม่เคยทำ มีการตัดเส้นสายมาอย่างสวยงาม นะฮะด้านข้างนะครับ ล้อเป็นแม็ก two-tone นะครับอัลลอย อ่า นี่ครับ ประตูนะครับ เป็นควบคุมด้วยระบบ รีโมทแล้วนะครับเป็น smart key แค่สัมผัสก็เปิดได้สะดวกต่อการใช้งาน นะฮะ ตัวรถนี้ก็คือค่อนข้างที่จะประหยัดมากนะครับกับ City ก็หลายๆคนเข้ามา จะถูกใจกันในเรื่องของความประหยัดราคาก็ไม่แรงด้วย นะฮะ ใช้งานง่ายสะดวก นะครับคล่องตัว ด้านท้ายเขานะครับ ไฟท้ายมีขนาดใหญ่ชัดเจนต่อการมองเห็นนะฮะให้ความปลอดภัยสูง ขับกลางคืนไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เซ็นเซอร์เขามีให้นะฮะสี่จุดด้านหลัง นะครับเป็นไงบ้างครับ คันนี้ไม่ต้องพูดเยอะเลยนะฮะสวยจริงๆ สนใจเข้ามาดูเข้ามาชมตัวรถจริงกันได้เลยครับ ใครที่อยากได้รถใช้งานสะดวกสบายต่อการใช้ประหยัดน้ำมัน นะฮะต้องคันนี้แหละครับตอบโจทย์สุดๆโฉมใหม่ด้วยปีใหม่ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมด้านในรถ เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ นี่นะครับด้านในของตัวรถนะครับ คันนี้ก็เป็นระบบพุชสตาร์ทแล้ว กระจกด้านข้างเป็นแบบพับไฟฟ้าแล้วก็ปรับไฟฟ้านะครับมีปุ่ม Econ Mode นะครับสำหรับประหยัดน้ำมันอ่าคันนี้ประหยัดจริงเลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่นี่ครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหก พันหนึ่งร้อยเก้า กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ สภาพดีเข้าศูนย์ตลอดนะฮะ ด้านคอนโซล ใหม่ๆครับคอนโซล ความเย็นของแอร์นั้นทั่วถึงทั้งคันแน่นอนนะฮะ นี่คอนโซลเขายังใหม่ยังสด ครับพวงมาลัยสดสด นะครับไม่มีรอยถลอกนะฮะ เครื่องเล่นสามารถต่อบลูทูธได้นะครับ แอร์มีปรับให้ถึงสี่ระดับ มี เอ ซี ให้ นะครับเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติคันนี้ ตัวเบาะนะครับ ยังใหม่ ไม่ขาดไม่หลุดไม่ลุ่ยนะครับเป็นเบาะผ้า ทนความร้อนได้ดีครับเบาะแบบนี้ เดี๋ยวดูด้านหลังกันครับ นี่ครับ ด้านหลังกว้างขวางครับนั่งสบายแน่นอน City นี่ใช้เดินทางสะดวก นะฮะเครื่อง หนึ่งจุดห้า ก็ไปไหนได้สบายแล้วครับ ประหยัดด้วยประหยัดมากๆเลยแหละ เราไปดูด้านท้ายกันครับ นี่นะครับท้ายรถ กว้างขวางนะครับจุของได้เยอะแน่นอนในเวลาที่เราเดินทางหรือเราขนของนะฮะท้ายเดิมๆนะครับคันนี้น็อตเดิมๆไม่มีขยับนะครับ สีนี้ก็เป็นสีที่หลายๆคนตามหาอยู่เลยนะครับสีเทาดำคันนี้ นะครับยางอะไหล่อยู่ไหม นี่ครับยางอะไหล่พร้อมนะครับตะเข็บตรงหมด เป็นรถเดิมๆนะครับไม่มีการชนใดๆทั้งสิ้นนะครับ ชัดเจนครับคันนี้ อุปกรณ์ถอดแกะครบ อ่า นะครับเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันครับ ด้านหน้าห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องนะครับสวยสด ไม่มีรอยรั่วซึมของน้ำมัน นะฮะมีวารันตีศูนย์ให้นะครับถ้าออกรถกับผมวารันตีจากศูนย์บริการให้ถึง สองหมื่น กิโลหกเดือนเลยทีเดียวนะครับรถมีปัญหาคุณไม่ต้องอ่ากลัวว่าเราจะไม่รับผิดชอบนะครับ มีวารันตีคุ้มครองสบายใจได้นะตรงนี้ด้านหน้ารถไม่เคยชนนะครับ น็อตไม่เคยขยับไม่มีการแกะ นะฮะฝาเดิมๆจากโรงงานสติกเกอร์มีพร้อม นะครับ ตะเข็บเดิมทุกอย่างครับคันนี้ รถเดิมๆครับสวยๆเลยคุ้มแน่นอนครับถ้าได้คันนี้ไป ราคาเพียง สี่สองเก้า เท่านั้นนะครับปี สองพันสิบเจ็ด มีวารันตีคุ้มครองให้ในรูปแบบโชว์รูมนะครับ วันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามีรถคันใหม่แล้วเราจะมานำเสนอให้ลูกค้าดูนะฮะขอบคุณครับ